เมื่อชีพ
แตงโม แตงโม แตงโม
เมื่ออาชีพเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้มืออาชีพนะเจ้า
เจ้า
อุ้ยน่าอร่อยมากเลยอะดูแบบเหมือนหวานขนาดเลยเนาะ
หวานจ้ะ
อันนี้แตงโมนะเจ้า ทางบ้านทางบ้าน karnda เป็นห้องหมัดเต้าเจ้าหมัดเต้าหมัดเต้าเจ้า สาวอีสานเพิ่นเอิ้นบักโม่นะคะบักโม่ค่ะ เนี่ยค่ะ บักโม่ ภาษาอังกฤษห้องว่าหยังหึภาษาอังกฤษห้องว่าหยัง
มาลาย
มาอะไรคะ
มาลายมาลายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเนี่ย โค coconut coconut เนี่ยอะไรวะ
ของคนนั่นน่ะมันสับปะรด
ฮะ
มะเต้าอีว่ะภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเรียกมะเต้าอีว่ะโอ้น่ากินขนาดเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ก็เซียนเจ้าเซียนเซียนเซียน
เออเสียนเข้าไปไม่ต้องเห็นหน้าค่อยเด้อ
เซียนขนาดนะเซียนขนาดนะคะปอกผลไม้ค่ะ โอ้ อันนี้หน่วยอะไรคะเขาเรียกหน่วยอะไรคะ
มันหู้เด้อนี่
มักเซอรี่ค่ะโอ้บใจ
มักเสอรี่ที่ไหนสาลี่พี่น้องเลยโอ้ยบอกไปเรื่อยๆเจ้าก็ได้นะ
มักสาลี่ มักสาลี่กับหมากชมพู่นะคะ เนี่ยค่ะหมากสาลี่แซ่บบอ
แซ่บบ่แซ่บก็กินนะเด้อ
เนี่ยจักบอจักว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อค่ะยังพันซิมอยู่ นี่เป็นถาดเลยนะคะ
ไหนลูกนี่สวยมากเลย
สวยเนาะ
ก็อันนี้จริง ๆ ไม่สวยเหรอหมู
เจจริงๆนี่ไม่อย่างนี้เนี่ย นี่นี่แดงมา
สีมันแจ่มชัดแจ๋วเลยล่ะ
อืม
โอ้ยโผดโพอีกแล้ว บักโมบักแตงคักๆตัวบาดนี่
อายุ
อ้าโถ
มาสู่เขา
โอ้โผดโพ มาโซ่
โพ่พ่อ
ที่บอกเนี่ยที่บอกให้ไม่ได้อ่ะ
มือหลายหลาย
พี่ติ๋วไม่ไหนอ่ะ
พี่ติ๋วกำลังมาค่ะ
อ๋อ
มองไปไหน
หนูเหรอ
อุ้ยคุณป้าเลี้ยงดีขนาดเลยเจ้า ดูแต่เจ้า
อืม
ดูหุ่นแต่ละคนแต่เจ้า
อืม
ตายเลยนั่งแอบแอบแอบ
<laughs>